ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 26 มกราคม 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในเนกขัมมานิสังกกถา ซึ่งการแสวงหาทางแห่งความหลุดพ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยสาวกทั้งปวงค่ะ ในเนกขัมมะเหล่านี้นั้น บุคคลผู้ปรารถนาจะพ้นภัย จึงมีการแสวงหาและประพฤติแตกต่างกันออกไป ในยุคที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะแต่เมื่อไหร่ที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นนั้น บุคคลผู้ประณีตเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรก็ตาม ก็จะออกบวช ซึ่งเป็นแนวทางที่จะประพฤติธรรมได้โดยง่าย เพราะบัญญัติที่พระองค์ทรงแสดงไว้ในพระวินัยปิฎกนั้น จะทำให้ภิกษุเหล่านั้นเป็นประดุจสังที่ขัดแล้วง่ายต่อการประพฤติอันเป็นไปในสิกขาสามค่ะ ซึ่งเราสามารถศึกษาได้จากพระวินัยปิฎก ฉะนั้นในพุทธวิสัยซึ่งมีอยู่4ประการที่สำคัญอย่างยิ่ง บุคคลผู้ปรารถนาจะพ้นจากเวรภัยทั้งปวง ปรารถนาที่จะพ้นจากวัฏทุกข์นั้น เมื่อเข้ามาสู่พระธรรมวินัยนี้ท่านจึงมีความเคารพในพระธรรมวินัยอย่างยิ่งและประพฤติตาม เมื่อเป็นอย่างนั้น ท่านจึงสามารถเข้าสู่ศีลสิกขา สมาธิสิกขา และปัญญาสิกขาได้โดยง่าย เพราะท่านเชื่อมั่นว่าพระตถาคตเจ้านั้น ซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เลิศในโลกสามนั้น มีพุทธวิสัยที่ประเสริฐอยู่4ประการซึ่งไม่มีผู้ใดจะสามารถแสดงได้ค่ะ นั้นคือการบัญญัติวินัย ซึ่งแน่นอนในสมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตร เมื่อได้ฟังว่าการที่พระศาสนาจะยืนยาวอยู่ได้นั้น ก็เพราะมีการบัญญัติพระวินัยปิฎกขึ้น จึงได้ทูลขอพระบรมศาสดาให้ทรงบัญญัติพระวินัยทันทีค่ะ แต่พระบรมศาสดานั้นก็ตรัสว่าไม่ใช่เวลาที่จะทรงบัญญัติพระวินัยในขณะนี้ พระองค์เท่านั้นผู้เป็นสัพพัญญูจะบัญญัติพระวินัยข้อใดก็ตาม จะต้องมีเหตุปัจจัยที่เหมาะสม จะเกิดขึ้นโดยการทูลขอของใครไม่ได้ค่ะฉะนั้นบุคคลผู้ประณีตผู้ประเสริฐผู้เข้ามาสู่พระธรรมวินัยนี้ จึงต้องเคารพในพระวินัยบัญญัติซึ่งเป็นอายุของพระศาสนาค่ะ แม้เราอยู่ในเพศของคฤหัสถ์เราก็มีส่วนเกื้อกูลให้พระวินัยนั้นหมุนไปในพระศาสนาได้ค่ะนั้นหมายถึงว่าเราจะต้องร่วมกันศึกษาในวินัยที่คฤหัสถ์พึงรู้และช่วยเหลือเกื้อกูลแก่หมู่สงฆ์ตามฐานะของคฤหัสถ์เช่นการถวายของดิบต่างๆไม่พึงถวาย ไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือเนื้อสัตว์รวมทั้งปัจจัยที่เป็นเงินทองซึ่งภิกษุนั้นรับไม่ได้รวมทั้งไม่ถวายเพศหญิงหรือเด็กผู้หญิงแก่ภิกษุค่ะและยังมีอีกหลายข้อที่เราจะเกื้อกูลต่อพระวินัยบัญญัติเหล่านี้โดยช่วยกันดำรงไว้ซึ่งพระศาสนาค่ะฉะนั้นหากเราปรารถนาดีต่อตนเองและต่อพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาอันประเสริฐสูงสุดแล้วเราจึงต้องมีการศึกษาพระวินัยบัญญัติที่พอจะเกื้อกูลแก่พระศาสนาตามฐานะอันสมควรค่ะในข้อที่2พระองค์จะเป็นผู้ประกาศทิฏฐิ62ซึ่งไม่มีใครจะประกาศได้ค่ะไม่ว่าใครจะนำมาแสดงในภายหลังก็เกิดจากการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นได้ทรงประกาศเอาไว้แล้วซึ่งมีอยู่สองกลุ่มใหญ่คือสัสสตทิฏฐิกับอุเฉททิฏฐิและแยกย่อยไปถึงทิฏฐิ62ด้วยกันค่ะ ในข้อที่3คือปฏิจจสมุปบาทนั้นคือความเป็นเหตุเป็นผลของธรรมะที่เกิดขึ้นไม่ว่าบุคคลใดจะนำมาแสดงธรรมะหมวดนี้เกิดจากการประกาศของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นค่ะและพระองค์ทรงแยกแยะให้เห็นชัดเจนไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมหรือจะเรียกว่าอุปทานขันธ์ห้าอายตนะ12ใดๆก็ตามเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยตัวเหตุนั้นเป็นปัจจัยให้ผลเกิดและตัวผลนั้นก็จะเป็นเหตุใหม่ให้ผลเกิดขึ้นเป็นลำดับกันไปค่ะซึ่งหากไม่ศึกษาแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจในกุศลและอกุศลเพราะปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นเหตุเกิดทั้งฝ่ายเกิดและเป็นปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับเราจะต้องศึกษาและปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้ ดังที่เราได้ศึกษากันไปว่าอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขาร สังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยแก่นามรูป นามรูปเป็นปัจจัยแก่สลายตนะ สลายตนะเป็นปัจจัยแก่ผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแก่เวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพ ภพเป็นปัจจัยแก่ชาติ ชาติเป็นปัจจัยแก่ชรามรณะ โสกะปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาส ส่วนฝ่ายดับนั้นก็เพราะอวิชชาดับเป็นต้น ก็เป็นเหตุแห่งการดับไปเรื่อยๆตามลำดับค่ะ หรือจะแสดงโดยนัยยะ เพราะตัณหานั้นแหละดับด้วยอริยมรรคมีองค์8 อุปาทานก็ดับ เพราะอุปาทานดับภพก็ดับ เพราะภพดับชาติก็ดับ เพราะชาติดับชรามรณะ โสกปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาสก็ดับ โดยอริยมรรคมีองค์8ค่ะ ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนั้น หากไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจ ก็ไม่มีวันหรอกค่ะ ที่จะแทงตลอดในอริยสัจได้ เพราะเป็นพระธรรมที่เป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรม แม้บาทฐานเบื้องต้นยังไม่เข้าใจ และจะเข้าใจพระธรรมที่เป็นปัจจัยอย่างละเอียด ที่เราศึกษากันในปัจจัย 24 หรือปัจจัย 54 ซึ่งเป็นปัจจัยที่ละเอียดแยกย่อยลงไป เพื่อให้รู้ชัดว่าแม้อวิชชาก็มีปัจจัยมากมายที่เป็นเหตุให้เกิด และจะป้องกันแก้ไขอย่างไร ที่จะไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะ รวมทั้งในเรื่องของสังขารก็ต้องรู้ว่าสังขารมีอะไรบ้าง และเป็นปัจจัยต่อวิญญาณได้อย่างไร ตัวสังขารเองอาศัยปัจจัยอะไร ซึ่งจะต้องมีการแยกย่อย เอาปัจจัย 24 นั้นละค่ะ มาน้อมเข้าไปและพิจารณาอย่างละเอียด จึงจะค่อยๆถ่ายถอน ซึ่งความเห็นผิดได้ นั้นก็คือถ่ายถอนมิจฉาทิฏฐิค่ะ ส่วนในข้อที่ 4 คือพระอภิธรรม ซึ่งเป็นพุทธวิสัยเท่านั้นค่ะ เป็นสัพพัญญุตญาณ เรามีความเลื่อมใสในพระองค์ เราจึงต้องศึกษาพระบุคคลใดตกจากพระปริยัติสัทธรรม บุคคลนั้นก็คือตกจากพระพุทธศาสนา แล้วเราจะมีโอกาสรู้ได้อย่างไรคะ ว่าอะไร เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณหากเราไม่ศึกษาอย่างละเอียดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านั้นและเรามัวแต่คิดว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วอะไรคะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หากไม่มีความเข้าใจเลยว่าปรมัตถธรรมหรือสิ่งที่เรายึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเราอยู่นั้นแท้ที่จริงก็คือรูปธรรมนามธรรมหรือจะขยายออกไปเป็นขันธ์ห้าขยายต่อเป็นอายตนะ12เป็นธาตุ18เหล่านี้เป็นต้นค่ะเมื่อเราไม่เข้าใจอย่างนี้ เรามัวแต่คิดว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาดังที่กล่าวไปแล้วแล้วอะไรเป็นตัวไม่เที่ยงแล้วทำไมจึงไม่เที่ยงและทำไมจึงเป็นทุกข์และเพราะเหตุใดจึงเป็นอนัตตาสิ่งเหล่านี้มีเหตุมีปัจจัยค่ะหากเราไม่ศึกษาก็ขอเน้นอีกว่า ไม่มีทางที่จะแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้ค่ะเหมือนอย่างท่านพระฉันนะในที่สุดท่านก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่นามรูปว่ามีอะไรบ้างเป็นปัจจัยอย่างไรจากท่านพระอานนท์ในที่สุดนั้นท่านจึงได้แทงตลอดเป็นพระอรหันต์ค่ะ เรามาศึกษาต่อในเนกขัมมะของพุทธอุปัฏฐากเลยนะคะ ในขุททกนิกายอังคุตตรนิกายเถระคาถาอนันทเถระคาถาในการแห่งพระปทุมุตตระพุทธเจ้าพระอานนท์บังเกิดเป็นพี่ชายต่างมารดาของพระบรมศาสดาพระองค์นี้ในหังสวดีนครมีนามว่าสุมนะพระบิดาพระนามว่าพระเจ้าอานันทะเมื่อสุมนหรือสุมนะกุมารเจริญวัยแล้วพระราชบิดาพระราชทานเนื้อที่ส่วนหนึ่งในหังสวดีให้ครอบครองในการนั้นพระราชบิดาทรงบำรุงพระศาสนาและภิกษุสงฆ์ประมาณ100,000 รูปด้วยพระองค์เองโดยไม่ยอมแบ่งให้ผู้อื่นบำรุงบ้าง แสดงว่าสมัยนั้นปัจฉาสมณะก็คือพระอรหันต์ที่ตามพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีอยู่100,000 รูปเป็นอย่างน้อย สมัยนั้นในชนบทได้เกิดการจราจลพระราชกุมารจัดการปราบปรามจนสงบด้วยพระองค์เองพระราชบิดาทรงทราบรับสั่งให้หาเพื่อประทานพรพระราชกุมารกราบบังคมทูลว่าหม่อมฉันไม่ประสงค์พรอื่นหม่อมฉันทูลขอโอกาสบำรุงพระบรมศาสดา และภิกษุสงฆ์ให้ตลอด3 เดือน ขอพระราชบิดาประทานพรนั้นแก่หม่อมฉันเถิด พระราชาตรัสว่าถ้าพระบรมศาสดาทรงอนุญาตก็จงให้ทานตามประสงค์เถิด สุมนกุมารจึงไปเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อขอวาระบำรุงพระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์ทั้งหมดตลอดพรรษานั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นประโยชน์ในการนั้น จึงตรัสว่าราชกุมารพระตถาคตทั้งหลายยินดียิ่งในเรือนว่าง สุมนกุมารรับสั่งให้สร้างพระวิหาร สร้างพระคันธกุฎีสำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้า สร้างกุฎีที่เร้นและมณฑปเพื่อเป็นที่พักกลางคืนและกลางวันสำหรับหมู่ภิกษุ สร้างกำแพงล้อมรอบในอุทยานของโสภณกุดุมพีที่สุมนกุมารสละทรัพย์ซื้อถึง100,000 โกฏ เมื่อสุมนกุมารทรงทราบว่า พระบรมศาสดาพร้อมด้วยหมู่ภิกษุทั้งหลายเสด็จมา ได้เสด็จออกไปต้อนรับด้วยของหอมและดอกไม้ นิมนต์ให้เสด็จเข้าไปยังวิหาร แล้วมอบถวายวิหารด้วยพระดำรัสว่า ขอพระองค์ทรงรับอุทยาน ชื่อโสภณะที่ข้าพระองค์ซื้อด้วยทรัพย์100,000 แล้วสร้างด้วยทรัพย์100,000นี้เถิด พระบรมศาสดาทรงรับ และอนุโมทนา เราทั้งหลายนั้นเมื่อทราบข่าวนี้แล้ว แม้เกิดมาภายหลัง ก็จงน้อมอนุโมทนาและยินดีกับกุศลอันยิ่งของอดีตท่านพระอานนท์ค่ะ ในวันเข้าพรรษา สุมนกุมารพร้อมด้วยบุตรภรรยาและมหาอมาตย์ถวายมหาทาน ในวันที่7สุมนกุมารถวายไตรจีวรที่แทบพระบาทพระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์ทุกรูป ตั้งความปรารถนาว่าขอข้าพระองค์พึงได้เป็นอุปถากของพระพุทธเจ้าสักองค์หนึ่งในอนาคตกาล พระบรมศาสดาทรงเห็นว่าความปรารถนาของพระกุมารนี้จักเป็นไปตามปรารถนาจึงตรัสพยากรณ์นี้เป็นความเที่ยงแล้วนะคะว่าท่านจะได้เป็นพระสาวกที่เป็นพุทธอุปถากแน่นอนค่ะ เพราะเป็นพุทธพยากรณ์แล้ว เราก็อนุโมทนาอีกค่ะ ว่าท่านเที่ยงต่อการเป็นพุทธอุปถาก ขอให้เราทั้งหลายนั้นเที่ยงต่อการตรัสรู้ในชาตินี้ด้วยเถิด ด้วยการอนุโมทนา ในบุญของท่านผู้ประณีตทั้งหลาย ทั้งที่เป็นสัมมาสัมโพธิในอดีตที่เราร่วมกันศึกษา พระอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้าย และขณะนี้ก็คือพุทธอุปถากค่ะ สุมนกุมารทรงบำเพ็ญบุญมากมาย แม้ในสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า ก็ได้ถวายผ้าสาดกเพื่อเป็นถลกบาทแก่พระเถระรูปหนึ่ง ผู้กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ จุติจากสวรรค์เกิดเป็นพระเจ้าพาราณสี ทรงพบพระปัจเจกพุทธเจ้า8พระองค์ ถวายทานแล้วให้สร้างบรรณศาลา8หลัง ในมงคลอุทยานของตน ให้ตกแต่งตั่งที่ล้วนด้วยรัตนะ และที่รองเป็นแก้วมณี8ที่ สำหรับเป็นที่นั่งของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น บำรุงสงฆ์ตลอด10,000 ปี ทรงบำเพ็ญบุญตลอดแสนกัป จึงได้บังเกิดในดุสิตภพ พร้อมกับพระโพธิสัตว์ของเรา จุติจากดุสิตภพ บังเกิดในวังของพระเจ้าสุโกธนะศากยวงศ์มีนามว่าอานันทะ เพราะเมื่อเกิดแล้วทำให้หมู่ญาติได้รับความยินดีเพลิดเพลิน เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกมหาภิเนษกรมได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณทรงประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว เสด็จไปยังกรุงกบิลพัสครั้งแรก เมื่อเสด็จกลับกรุงราชคฤห์ทรงประทับพักแรมที่อนุปิยะอัมพวัน ศากยวงศ์6พระองค์ มีภัททิยะ อนุรุทธะ อานนท์ ภัคคุ กิมพิละ ศากยวงศ์กบิลพัสและเทวทัต ซึ่งเป็นศากยวงศ์เทวทหะ พร้อมด้วยอุบาลี พนักงานภูษามาลาในราชสำนัก ตามเสด็จมาทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระบรมศาสดาทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาแก่ทุกพระองค์ ก็ภิกษุเหล่านั้นตามเสด็จพระบรมศาสดาไปยังกรุงราชคฤห์ต่อมาไม่นาน พระอานนท์ได้ฟังธรรมกถาในสำนักพระปุณณมันตานีบุตร ได้ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล สมัยนั้นตลอดเวลา 20 ปีในปฐมโพธิกาลไม่มีอุปถากประจำสำหรับพระบรมศาสดา วันหนึ่งทรงปรารภว่าบัดนี้เราชราแล้ว พวกเธอจงเลือกภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อเป็นอุปถากประจำของเรา พระสารีบุตรได้ฟังพระดำรัสเช่นนั้น จึงลุกจากอาสนะถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอรับหน้าที่อุปถาก พระพุทธองค์ตรัสว่า อย่าเลยสารีบุตร เธออยู่ในทิศใด ทิศนั้นไม่ว่างเปล่าจากประโยชน์ โอวาทของเธอเสมือนโอวาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เธอไม่ต้องอุปถากเราดอก ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ